ในมุมของละออนที่เป็นจบมาสิ่งที่เป็นสิ่งสะท้อนกลับมาก็คือเชียงใหม่มันมีโอกาสหรือเปล่าไอเจี๊ยบเห็นสิ่งที่มันประสบความสำเร็จธุรกิจการทำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยแล้วไอ้อย่างคือสิ่งที่ไอเจี๊ยบเห็นว่าเชียงใหม่มันยังมีโอกาสนะ
ที่กลับเชียงใหม่มาในรอบนี้คือกลับมาช่วยทำมรดกโลกเนาะยังไม่ได้ผ่อนในเรื่องของว่าธุรกิจเลยนักท่องเที่ยวเพื่อต้องการที่สุดคือความปลอดภัย ผมพอว่าเชียงใหม่สามารถบริหารจัดการเมืองได้ดีมากในแง่ของความปลอดภัยจากคนมีการรับมือภัยธรรมชาติโรคระบาดเราน่าจะสร้างเรื่องหมู่นี้มารู้สึกว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่ปลอดภัยอุ่นใจเวลามาแอ่ว
อยากจะให้เจี๊ยบฝากถึงเรารุ่นใหม่เนาะถ้าอยากจะมี passion ว่าจะทำอย่างสักอย่างจริงๆอ่ะจำเป็นต้องเป็นเพื่อเมืองก็ได้อย่างโปรเจกต์ที่ไอ้เจี๊ยบทำเนี่ยคือเรียกว่าทุ่มเทมากๆนะครับอยากจะได้ถึงจะได้มี passion เหล่านี้
ทุกคนแหละในโลกนี้ดิ้นรนประสบความสำเร็จท้องกินอิ่มผมเชื่อว่าทุกคนจะมีอย่างลึกๆอยู่ในใจถ้าหากฉันมีโอกาสฉันจะทำอะไรอย่างแต่การว่าคำว่าถ้าหากมีโอกาสเนี่ยความพร้อมเรื่องของสถานะทางเศรษฐกิจวิถีชีวิตประจำวันมันมาทำให้แต่ละคนกล้าออกมาแต่อย่างที่สุดคือทดไว้ในใจขึ้นได้ก่อนสำคัญคือตอนนี้เรามีสิ่งที่ทดไว้ในใจก่อนถ้ามันมีเลยไปตามกระแสโลกซึ่งกระแสโลกก็ดีแล้วมันจะได้เห็นอะไรอย่างใหม่ๆเรื่องของมรดกโลกเป็นแค่เสี้ยวเดียวเนาะแต่ทำให้คนรู้สึกว่าฉันกำลังมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่การจะฝากเด็กรุ่นใหม่ได้ต้องพลิกไปฝากคนใหญ่ณปัจจุบันก่อนว่าทำอย่างคือละอ่อนเปิ้นเห็นก่อนถ้าคนใหญ่มาทำคือละอ่อนหันลองกันถามว่าเอาไอ้เนี่ยอย่างที่หันแล้วผมจะได้มีแรงบันดาลใจมันปิ๊กไก่กับไข่อยู่แล้วถ้าละอ่อนย้อนนี้เราก็ต้องว่าเรามีอันนี้นะเนาะนั่นคือคนใหญ่ต่างหากที่จะต้องเป็นคนปักน้องเป็นก่อนสร้างคือก่อนเพราะตัวเก่าผ่านโลกมาแล้วอันนี้คือสิ่งที่ในมุมมองผมนะคือก่อนจะฝากคือละอ่อนฝากคือคนใหญ่ก่อน